สวัสดีครับปิ๊กโกซีน X นะครับ วันนี้ครูปิ๊กจะมาเตือนภัยนะครับ หลังจากที่ไปเที่ยวลียงประเทศฝรั่งเศสมาแล้ว โดนล้วงกระเป๋าแบบหมดเกลี้ยงทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โห น่าสงสารจริงๆครูปิ๊กที่ลียงฝรั่งเศสนะครับ ก็เหลือไว้แต่ความทรงจำและความเจ็บใจนั่นเองนะครับ การที่เราไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าประเทศไหนก็ตามนะครับ สิ่งที่ครูปิ๊กอยากจะเตือนเพื่อนๆ ก็คือการระมัดระวังกระเป๋าสตางค์นั่นเอง และที่สำคัญที่สุดเอกสารสำคัญทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตหรือว่าเอกสารประกอบอื่นๆ นั่นเองเพื่อนๆครับ เมืองลียงเป็นเมืองที่สวยงามมากในสายตาครูปิ๊ก บรรยากาศน่าเดิน น่าเดินชมเมืองมาก แต่ต่อไปให้จำไว้ว่านะครับ ประเทศไหนก็ตาม สถานที่ไหนก็ตาม ยิ่งความสวยงาม น่าเดิน ผู้คนและนักท่องเที่ยวก็มักจะเยอะ จึงเป็นที่หมายปองของมิจฉาชีพนะครับ ยิ่งสวยก็ต้องยิ่งระวัง เพิ่มทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะครับ เชื่อไหมครับว่ามิจฉาชีพที่ล้วงกระเป๋าครูปิ๊ก ที่ครูปิ๊กเจอมามีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นฝรั่งเศสจ๋าเลยนะครับ เป็นวัยรุ่น เป็นผู้หญิงด้วยหน้าตาสวยมากเลย ผมนี่สีบรอนซ์เลยนะครับ อายุราวๆประมาณ 16-17 ปีนะครับ เขาจะหมายตามองเราตั้งแต่เราเข้ามาที่เดินมาสถานที่สำคัญ หรือเดินตามท้องถนน อันนี้ครูปิ๊กก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามองครูปิ๊กตั้งแต่เมื่อไหร่ และที่สำคัญที่สุด เขาจะมาดูที่กระเป๋าเราว่า สามารถทำวิธีไหนได้บ้าง ที่จะล้วงเอากระเป๋าเอาสตางค์มา กระเป๋าของครูปิ๊กนะครับ เป็นกระเป๋าเป้หลวมๆสะพายตรงไหล่ด้านซ้าย ซิปกระเป๋าอยู่ด้านนอก เวลาเดินเราก็จะเดิน ผู้หญิงคนนั้นก็จะเดินตามเรา โดยเขาจะทำเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวในมือถือกลางแผนที่ที่เป็นกระดาษ คล้ายโบชัวเดินตามหลังเรา พอเราหันไปมองเขาก็ยิ้มยิ้ม เราก็ไม่ทันเอะใจ แต่ก็มีนิดหนึ่งว่า เอ๊ะทำไมวัยรุ่นสมัยนี้เขาไม่ดูแอปอะไรจากมือถือทำไมเขาต้องกางแผนที่ด้วย เราก็คิดได้แค่นั้นนะครับ เขาก็จะเดินมาชนเราสองครั้งด้านหลังนะครับ แรงมากเลยครั้งแรก เราหันไปมองเขาก็บอกว่า sorry พอครั้งที่สองพอหันไปมองอีกที เขาเดินข้ามถนนและกุมอกไปแล้ว ไปหมดเลยกระเป๋าสตางค์พาสปอร์ตเอกสารทั้งหลาย หมดเกลี้ยงเลยครับ เอาละทุกคนเจอสถานการณ์แบบนี้เราต้องตั้งสติแล้วสิครับ เราจะทำยังไงเพราะทุกอย่างต้องหยุดหมดเลย ก็เพราะว่าพาสปอร์ตอยู่ในกระเป๋านั้นไปด้วย เอาละสิจะทำอย่างไรขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้ จะขอพาสปอร์ตฉุกเฉินที่ไหน ต้องสถานทูตไทยเท่านั้น ที่ลียงก็ไม่มีด้วย จะมีก็ที่ปารีส แล้วจะทำยังไง จะไปยังไง จะบินยังไง จะบินต่อยังไง สุดท้ายครูปิ๊กก็ต้องขึ้นเครื่องจากลียงเนี่ยไปสเปนต่อเอาละสิ ทุกคนเรียกสติกลับมาครับ โทรศัพท์ยังอยู่ โทรเลยระงับบัตรเครดิตก่อนทุกใบ เพราะเขาได้บัตรเครดิตไปด้วย พยายามใช้บัตรอยู่หลายครั้ง แต่บริษัทเยี่ยมเลยนะครับ ทุกครั้งเวลามีการใช้เนี่ย บริษัทก็จะมี message มาถามเรา แล้วก็ say no ทุกครั้งเลย ก็รอดไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ต้องแจ้งความครับ เพื่อที่จะเอาใบแจ้งความ ไปทำพาสปอร์ตฉุกเฉินใหม่ทุกคนครับ สติสำคัญที่สุดเราต้องก้าวข้ามไปให้ได้นะครับคุยกันต่อไปครับ
หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนานขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ